อารมณ์ทั้งหลายที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายนั่นแหละเข้าสู่ใจ ไหม เรามีสติรักษาใจเอาไว้ให้ดี หลวงปู่ชาท่านเปรียบเทียบเหมือนกับ เราอยู่ในบ้านของเรา มีเก้าอี้ตัวหนึ่ง เรานั่งอยู่ มีใครเข้ามาในบ้าน เราไม่ได้ลุกจากเก้าอี้นั้นเขาก็ไม่มีที่นั่งใช่ไหม แต่ถ้าเราลุกจากที่นั่งนั้นมาเขาก็จะเข้ามาได้เขานั่งเก้าอี้ก็ได้ คือเปรียบเทียบเหมือนกับเรามีสติรู้ที่ใจ ถ้าไม่มี นะ ใจของเราก็จะไปยึดถือในอารมณ์ทั้งหลายเป็นตัวเป็นตน สัตว์บุคคลเราเขา คราวนี้วิธีแก้ที่จะให้มีสติ รู้ว่าไม่มีตัวไม่มีตนสัตว์บุคคลเราเขาเนี่ย พระเจ้าก็สอนมันในเรื่องของ การพิจารณา สติ ปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานก็คือฐานที่ตั้งของสติ สี่อย่าง มีกายเวทนาจิตธรรม อย่างตอนนี้เรารู้ลมหายใจเข้าออก เราก็เจริญในสติปัฏฐานว่าด้วยกาย เมื่อเราเมื่อเรานั่งสมาธิเสร็จแล้วเราลุกไป เดินไปก็มีสติระมัดระวัง แล้วขาดสตินี่อันตรายก็มากขึ้น คนขับรถเห็นไหมขาดสติก้มลงไปหยิบของแป๊บเดียว เกิดอุบัติเหตุละ นะขาดสติขึ้นมา ทำให้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตก็มาก อย่างนี้เป็นต้น แล้วสตินี้เป็นของที่เราต้องพยายามฝึกฝนอบรมให้มาก ทำให้มากเจริญให้มาก มีอุปการะคุณมาก สติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวทั่วพร้อม เมื่อสติของเรามีมากแล้วสมาธิก็ตั้งมั่นขึ้นมา มันต่อเชื่อมกันนะนะ เช่นเรารู้ลมหายใจเข้าออกนี่มีสติ จิตก็สงบเข้ามา พอจิตสงบเข้ามาก็เป็นสมาธิใช่ไหม เราก็ยังรู้ตัวอยู่นะ ยังรู้ตัวอยู่ แต่สมาธิเมื่อมันดิ่งลึกไปมากๆจิตก็นิ่งเข้ามาละ เป็นอัปปนาสมาธิอะไร นิ่ง ได้ยินเสียงแต่ไม่ได้สนใจเสียงข้างนอก จิตมันนิ่ง เหมือนกับลูกตุ้มนาฬิกาที่มันไม่แกว่งไปแกว่งมานะมันนิ่ง ไม่แกว่งซ้ายแกว่งขวา เราจะรู้สึก ทำไมมันนิ่งเนาะ สงสัยอีก อืม จะพยายามไม่คิดเขาก็ไม่คิดนะตรงเนี้ย เมื่อก่อนนี้เราต้องการให้หยุดนิ่งๆ เขาก็ไม่หยุดเหมือนกัน หยุดไม่หยุด แต่เมื่อเราฝึกมาแล้ว จิตมันนิ่งแค่คิดก็ไม่คิดเหมือนกัน นิ่ง เราก็ต้องรู้จักว่าอันนี้คือจิตนิ่ง สงบ จิตนิ่งสงบนี่มีมีประโยชน์อย่างไร เมื่อจิตเราเป็นธรรมชาติออกมาจากความนิ่ง ความนิ่งนั้นก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็น สังขารฝ่ายกุศลเหมือนกัน แต่ในเบื้องต้นเราก็ว่าเราเป็นคนนิ่งนั่นแหละ ต่อมามีปัญญาขึ้นไปถึงจะรู้ว่าความนิ่งก็ไม่ใช่เรา เป็นสิ่งที่เราต้อง อาศัย ทางเดินนี้เพื่อให้เราได้ เห็นธรรม บรรลุธรรม เมื่อจิตออกจากความนิ่งมาแล้วเราก็มาเรียนรู้ สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน ครูบาอาจารย์ที่ท่านฝึกอบรมมาแล้ว มาสอนให้มาบอกเราว่า มาเรียนรู้ ร่างกายที่เราเข้าใจผิดมาว่าเป็นเรานี่ มันเกิดความยึดมั่นถือมั่นซะเหลือเกิน เป็นเหตุให้เกิดความโลภความโกรธความหลงอยู่เรื่อย ทุกข์มันก็เกิดอยู่เสมอ ให้ใช้ปัญญา เห็นลมหายใจหายใจเข้าเกิดขึ้น ตั้งอยู่นิดหนึ่งหายใจออกก็ดับไปนี่เป็นวิปัสสนาไหม ทีแรกรู้จักหายใจเข้าออก จนสงบนิ่ง ต่อมารู้เห็นความเกิดดับของลมหายใจ ชีวิตนี้มันก็อยู่เพียงแค่ลมหายใจนี้เท่านั้นนะ คนจะมีอะไรในโลกนี้ แต่ว่ามันไม่แน่นอนเลย หมดลมหายใจเมื่อไหร่มันก็หมดไปแล้ว เกิดความรู้ขึ้นมาทีละน้อยว่า ร่างกายนี้เป็นของไม่จีรังยั่งยืน เป็นก้อนที่มันไม่เที่ยง มันทนอยู่ไม่ได้ มันต้องแตกสลาย ซึ่งเราก็เห็นนะคนตายคนป่วยคนเจ็บ นั่นแหละความ เสื่อมสิ้นไปของสังขารเป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าเราเห็นว่าเป็นเราเป็นเขา แต่เมื่อ ปัญญาเกิดเห็นว่ามันไม่ใช่นะ ไม่ใช่เรานี่นะ เมื่อไม่ใช่เราก็ไม่ใช่ตัวตน นะสัตว์บุคคลเราเขา เห็นความจริงอย่างนี้ นี่ปัญญาเกิด ใจก็สว่างขึ้นทีละน้อยละน้อย จากที่มันหลงอยู่เนี่ย นี่การสร้างจิตของเรา การสร้างจิตใจ การสร้างวัดภายใน วัดจิตวัดใจของเราขึ้นมา การ ที่สร้างวัดก็มีเจตนาที่ว่า ก็ฝึกจิต วัดมาบจันทร์นี้ก็ปีนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนก็จะครบรอบ ปีที่ สี่สิบ ของการมาสร้างวัด อย่างนี้ ก็เพื่อที่เป็นสถานที่ฝึกจิต ฝึกสติ ที่บำเพ็ญทานและศีลภาวนานั่น นั่นเอง ที่เงียบสงัด เป็นกายวิเวก อยู่ในป่า นะ แต่ตอนนี้ต้องระวังเหมือนกัน อยู่ในป่า ป่าภายนอก แต่ว่า ใจไม่ได้อยู่ในป่าใจไปอยู่ในเมือง ในบ้านในเมืองไปรู้เรื่องไปซะทุกเรื่องอย่างนั้นก็ ไม่สงบ การมาอยู่ในป่าก็เพื่อต้องการที่จะให้ใจของเรา มาอยู่กับธรรมชาติในป่าด้วย นั้นการมาวัดจึงต้องระวังเราก็ไม่พูดเรื่องบ้านเรื่องเมืองเรื่อง ธุรกิจการค้าไม่พูดเรื่องสงครามไม่พูดอะไรที่มันวุ่นวายในใจ เพราะว่าเราก็พูดกันมามากแล้ว พอเข้ามาวัดภายนอกเราก็สงบกายวาจาใช่ไหมเป็นศีล พูดไปมาก ก็ฟุ้งซ่าน วาจาก็อยู่ในข้อที่มันเหลวไหลไร้ประโยชน์ เราเป็นเพ้อเจ้อเอาไงนะ เพ้อเจ้อที่เพ้อเจ้อไป เราก็ระวัง เนี่ยเรื่องของศีลห้าไหม นี่เราฝึกอย่างนี้ แต่ว่าเรามาสร้างวัดภายนอกก็เพื่อภายใน นั่นเอง เพื่อมาฝึกจิต อย่าโยมมาสร้างศาลาก็ดีสร้างโบสถ์ ก็เพื่อที่จะ มีที่นั่งกรรมฐานภาวนาได้ฟังธรรมอย่างเงี้ย สมัยก่อนเป็นยาคาเนาะ อะไรยาคา ระยะกว้างหกเมตร ยาวสิบสองเมตร ฝนตกมามันก็พัด ลมพัดก็ เปียกไปหมด กลางคืนนั่งกรรมฐานยุงอันตรายก็มียุงมาลาเรียก็มาก พระนี่ก็ป่วยไข้เป็นมาลาเรียกัน ป้องกัน สัตว์ทั้งหลายไม่ได้ ก็ต้องพัฒนาขึ้นมาเป็น ศาลาหอฉันหลังเก่านั่นนะ มี มุ้งลวดก็ได้บำเพ็ญภาวนากันมา นี่พระจำนวนพระมากก็มากขึ้นมากขึ้นเนาะ โยมก็มากขึ้นก็นั่งกันก็จะเต็มละมาขยายสร้างศาลา หลังปัจจุบันนี้ที่เราฟังธรรมกันเนี่ย รวมทั้งมีที่พักปฏิบัติธรรมด้วย เพราะผู้ที่เดินทางมาต้องการพัก สามวันห้าวันเจ็ดวันก็จะได้ภาวนากัน ยิ่งตัวนี้ก็มีชาว ต่างประเทศก็เข้ามาได้ เข้ามาปฏิบัติ มาได้หลายประเทศก็มีโอกาส นี่การสร้างเสนาสนะ ก็เพิ่มมากขึ้น จากพระเณรในปีแรกก็จะเป็นพระแปดในหนึ่ง ที่ผ่านๆมาก็พระหกสิบห้ารูปบ้าง หกสิบบ้าง นะ ประมาณนี้ แล้วก็ขยาย วัดไปในที่ต่างๆให้ท่านไปบำเพ็ญภาวนา อยู่กันในน้อยองค์ ก็เพื่อฝึกปฏิบัติสร้างวัดในใจ นั่นเอง แล้วถึงมีการสร้างพระอุโบสถเพื่อจะได้ อุปสมบท นะเป็นเณรเป็นพระตามสมมติขึ้นมาฝึกปฏิบัติ ให้เกิดพระจริงๆนึกว่าเป็นพระจริงๆก็พระที่ใจเรียกว่าพระปฏิบัติดี นิยมปฏิบัติดีก็ได้นะ สมัยพุทธกาลฆราวาสปฏิบัติเป็นพระอนาคามี นะเก่งทั้งอิทธิฤทธิ์ก็มีด้วยนะเช่นท่านจิตตคหบดีเป็นพระอนาคามีบุคคลนะ ฆราวาสเก่งๆก็มีเหมือนกันเก่งมาก ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยถ้าปฏิบัติ เอาจริงจัง เจริญสติกันให้มาก สมาธิตั้งมั่นพิจารณาความเกิดดับ ของร่างกาย ตายไปแล้วร่างกายนี้กองดินน้ำไฟลมมันก็ แตกสลายไป เดี๋ยวบางทีร่างกายของเราเห็นไหมมันมีโรคภัยไข้เจ็บ เนื้อบางส่วนก็ตาย เราไม่ทำการรักษามันก็เกิดความ เน่าเสียละเนี่ยมันตายแล้ว มันตายบางส่วนแล้วในร่างกาย น้ำเหลืองมันก็ไหลละ เยิ้มออกมา ถ้ามันตายจริงๆกันน้ำเหลืองก็จะไหลทั้งตัวเนี่ย น่าพิจารณากันนะ ร่างกายมันเป็นหลังของโลก โลกานิถังหลังของโลกอย่างเนี้ย เพราะฉะนั้นให้เราได้พิจารณาปฏิบัติให้เกิดปัญญาเห็นว่าสักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา นี่เป็นคำพูดนะ แต่เราเห็นจริงๆเป็นเป็นอย่างนั้นละ เป็นอย่างนั้น เริ่มสักแต่ว่า ไม่มีคำพูดอ่ะแต่มันไม่ใช่ เป็นเราก็ไม่ใช่เป็นใครก็ไม่ใช่ไม่เป็นอะไรทั้งนั้นแหละ นะเป็นสมมติเอง เป็นธาตุตามธรรมชาติ ซึ่งเราอาจจะเข้าใจตามที่เราศึกษาเราเรียนได้ยินได้ฟังได้คิดได้อ่านก็เกิดปัญญา แต่ปัญญาที่จะรู้จากจริงๆ ที่ท่านเรียกว่า รู้ชัดรู้แจ้งชัดรู้ด้วยประจักษ์ใจก็ต้องปฏิบัติ ภาวนา ในการสร้างวัดจึงก่อเกิด ประโยชน์สำหรับผู้ที่จะเข้ามาปฏิบัติภาวนา ทั้งมาบวชพระบวชสมณเณรทั้งที่เราจะ ฆราวาสทั้งหลายได้ศึกษา ที่สำคัญ ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่สี่สิบละ ของวัดมาบจันทร์ก็ขอให้ทุกท่านนะ ได้ตั้งใจภาวนาทั้งพระทั้งโยม ทำให้รู้ให้เห็นให้ได้ ในชีวิตนี้ชาตินี้ พอตายจากนี้ไปแล้วเราก็ไม่รู้เราจะมาพบกับพระธรรมคำสอนอีกเมื่อไหร่ อย่างน้อยชาตินี้ต้องให้รู้แจ้งแทงตลอด เอาเฉพาะเรื่อง รูปนามให้เปลี่ยนความเห็นผิดให้เป็นความเห็นถูกให้ได้ เดี๋ยวผู้ที่สร้างบารมีก็สร้างกันให้เต็มที่ ก่อนที่กายสังขารมันจะแตกสลายไป เรามีจุดมุ่งหมายยังไงความปรารถนาของเรายังไงก็ทำให้มันเต็มที่ ขอให้ทุกท่านจงได้สำเร็จ ดังได้ตั้งจิตใจของเราไว้ทุกประการสุขภาพร่างกาย แข็งแรง ถึงมีโรคภัยไข้เจ็บภายนอกแต่ให้ใจเราเรียนรู้เกิดสติเกิดปัญญา ทุกการทุกท่านเจริญพร